ว้าว
หนึ่งสองสามไป
ก็โอ้เงยหน้าขึ้นไปดูบนฟ้าสิพี่
อืม เห็นแล้ว
ดวงดาวนับล้านดวง
กับดวงจันทร์อีกครึ่งกิโล
ใช่ แล้วก็แสงเหนือ แล้วก็พื้นน้ำ
พอลงพื้นปั๊บมองขึ้นไป เอ้า ทำไมเป็นพระอาทิตย์
พระอาทิตย์ขึ้นเร็วเนาะมีคนลงตรงนี้ไหมเนี่ย
ร่อนไป ร่อนไป
ไม่มีใครลงตรงนี้เลยเหรอ
ไม่มีอ่ะ
หรือว่าจะเอาตรงนี้ดี
ไม่ดีกว่า จะลงอ่ะ
ไม่
ลงก็ได้ไป
ไม่ไม่ทันละไม่ทันละเดี๋ยวลงไปเถอะร่อนไปแล้วเนี่ย
อ๋อพี่ชาว
วนไปรอบนี้
ได้ยินบ้างไหม
ได้ยิน
มันมีหนังสือมาเว้ยพี่ชาวจำไอ้นั้นได้ไหมที่เขาให้รับเงินเยียวยา
ว่า อืม
ห้าพันสามเดือนนะ
อืม
แล้วมันมีพวกพนักงานจ้างอะไรใช่ไหม
อือฮึ
ไปลงทะเบียนไว้อะ
อ่า
เขาทำหนังสือมาเรียกเงินคืน
หึแล้ว
ก็ต้องจ่ายสิ
ก็ต้องจ่ายคืน
ใช่
ถือว่าซวยนะน่ะ
ก็ได้เงินเขามาแล้วอะมีปัญหากับปุ่มเปลี่ยนภาษาเหลือเกิน
ทำไม
กดผิดใครวิ่งขึ้นมาหาผมเนี่ย
ไม่ใช่กู
เฮ้ย เปลี่ยนกระสุนอยู่วุ่นวายจริง
ไปปืน เอ็ม โฟร์ เอาอีกแล้ว เกมนี้แม็กแต่ง เอส เอ็ม จี จะไม่มีจริงเหรอ
มีแต่แม็กธรรมดาถ้ามีอะพี่ก็ชอบใช้ปืนที่แบบ
ดาเมจต่ำ
เออไม่ชอบหาปืนที่แบบต้องหาของแต่งแปลกๆอะไรเงี้ยทีเลย แล้วพอเล่นปืนที่มีของแต่งเกลื่อน
แปลกตรงไหน เอส เอ็ม พี
นี่อ่ะมันมีอะไร magazine เพิ่มความจุเอาปะ magazine เพิ่มความจุแบบ
ไปแล้ว
quick ไอเนี่ย mag reload เร็วด้วยเพิ่มความจุด้วยแม็กเทพอะเอาปะ
ไปแล้ว ได้แล้ว
นั่นนะพอเจอแล้วก็ได้แล้วนะ
ได้แล้ว
อะไรวะเนี่ยหลอกแก้ม แต่ของเยอะดีนะ
เกาะสามดีกว่า
มีแล้วล่ะมันยังเกาะหนึ่งอยู่เลย เกาะหนึ่งเพิ่งจะได้เมื่อกี้ด้วย
เขียว
ถ้าเก็บมาฝากก็จะดีมาก
เอาเต็ม
ไม่ต้องก็ได้สีเขียวพอแล้ว ลานตรงนี้เยอะแยะ
เยอะ
อยากได้ magazine อะ
ไม่มีมีแต่คูณหกกับไอ้นี่ให้
เอาถ้าคูณหก
ปืน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลาดช็อตยังไงล่ะ เย้ได้คูณหกแล้ว ปืนนี้มันลั่นช้า ว่าไหม พี จี สามหกมันลั่นช้ากว่า เอ็ม โฟร์ อะ รู้สึกอย่างนั้นนะ
ยิงรู้สึกจะแน่นกว่า เนี่ยคูณแปด
ใช่ อ้าวมีละ ยิงใครอ่ะ
ยิงเรียกมัน
โน่นไง
ยังไง
สองตัวเลยเหรอ เปี้ยงไปหนึ่งดอก เลี้ยว เลี้ยวไปไหน อ๋อ หลังบ้านมีตัวหลังบ้าน ใช่ไหม
ใช่
ออกมาแล้วนะ รวดเร็วแล้วผมอะ เรื่องยิงคนไม่มีทางสู้นี่ขอให้บอกเถอะ มี magazine ไหมมี เป็นที่น่าพอใจเป็นอย่างยิ่ง จะเป็นแม็ก reload แม็กเพิ่มจำนวนกระสุนก็เถอะ ชอบ reload เร็วมากกว่า หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
พอกูอยู่ที่โล่งๆนี่นะ
คูณหกเก็บเสียง เอส เอ็ม จี
กูจะมาหาหมวกสอง
ยังใส่หมวกหนึ่งอีกอะ
อืม
เอ้ย
อืม อืม
คนหรือเปล่านั่น
ไม่รู้
พี่เชาวิ่งไปหาพี่เชาแล้วนะทางสองห้าศูนย์โดนตายเคลียร์ออกมาแล้วนะออกมาแล้วนะ
ไหนอะ
นี่ไง
โอเค
ข้างหลังพี่เชาหลัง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 ตาย
ตัวเปล่าตัวเปล่าเลยอืมอะไร
บนเนินหลังผมนี่อีก
รู้สึกว่าจะรอบทิศเลยนะ
นัดเดียว
เจอละ
ไหน
เราวิ่งข้ามถนน
เราต้องเข้าวงอ่ะพี่ยิงตรงไหนของเขาวะอ๋อนั่นไงเจอละเปลี่ยง
เขาใช่ไหม
ใช่
sniper เขาให้ซุ่มยิงไม่ใช่เดินออกมาเด่นๆแล้วยิงอย่างนี้
โทษทีผมไม่ได้เรียนหลักสูตร sniper มาไปมันอยู่ทางสองแปดศูนย์อะวิ่งไปทางนั้นละเลี้ยวขวาเข้าวงนั่นแหละน่าจะปะกันตรงนี้แหละขอบวงนี่แหละ โอ้ไดโนปาร์คเหรอ โอ้ย
อืม
เอ้ย อะไรอ่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
รถเกมนี้เป็นเหี้ย รถหัวควยอะไร โธ่ อะไรอ่ะพี่ โดนอะวิ่งอยู่ในไดโนปาร์คคนหนึ่งอะ เห็นปะ
คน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 ขับมอไซค์มา
ใช่วิ่งอยู่ตัวหนึ่งไม่ใช่ไม่ใช่คนน่าจะบอทที่วิ่งอยู่
อยู่ไหนวะ
โน่นนะอยู่ทางสิบห้ายี่สิบอะคนหนึ่ง ยืนหันอยู่นั่นน่ะ ขึ้นสะพานไปแล้วนู่น ทางสามสามห้าไปแล้วนู่น ไอ้มอไซค์นะครับวนเล่น อยู่ทางเอ็นนะไอ้ตัวนั้นนะ นั่นนะเห็นนะ
อ่ะฮะ หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
ตายหมดตายหมดตายหมด
ยัง
บอทไอ้นี้บอทไอ้นี้บอท ไอ้ตัวนี้บอทตัวนี้บอท
คนข้างในคนหนึ่ง
ฮะ ไหนไหนศพเหรอ
ไม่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 
ถ้าศพอะบอกเลยมีสองคน
เอาเลย
<laughs> ใช่อยู่ข้างนอกนี่ก็คน
เอาผมปาการก่อน
มันยิงผมไม่ได้อะ มันน่าจะดูวงเหมือนกันแหละมันไม่ออกมา
มึงวิ่งออกมาได้แค่สองมุม
ใช่
ตรงๆแล้วโดดลง กับออกซ้ายมา
ใช่แล้วบอกเลยตายทุกมุม ใช่ไหม
ใช่
วง
เนี่ย
สุดท้ายแล้วเหรอ
ลอง ลองสุดท้าย มันก็ยังอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม มันก็ยังอยู่ในวง
ใช่ วงจะบีบในอีกยี่สิบกว่าวิ มันโอ้ยืนอยู่มันยืนอยู่มันยืนอยู่
<chuckles>
<laughs> ไม่แตกอ่ะโดนหัวแต่ไม่แตกอ่ะ
เออ
นอนอยู่คลานอยู่คลานอยู่แต้มร้อย
โอ้ ย ออกออก ออก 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 ออก
คลานคลานออกนอกวง <laughs> ไม่ให้ได้แต้ม
ไอ้เหี้ย
คลานออกนอกวงไม่ยอมให้เราได้แต้มอ่ะพี่
สัส
กลางกระบาลเลยเมื่อกี้ กลางกระบาลเลยวะ
เออ
ดีไม่ดาวไม่ตาย
เออ
เหรอ